อาร์มเป็นเด็กที่ทางบ้านมีฐานะค่อนข้างยากจน อาศัยอยู่กับแม่และน้องๆ โดยแม่ประกอบอาชีพรับจ้าง ทำให้อาร์มต้องเป็นคนรับผิดชอบดูแลน้องๆ ตอนแม่ไปทำงาน แต่แม่ก็ได้อบรมสั่งสอนลูกๆ ทุกคนเป็นอย่างดี เมื่ออาร์มอยู่โรงเรียน เพื่อนๆของอาร์มค่อนข้างเกเร ทำให้อาร์มพยายามทำตัวเองให้เหมือนเพื่อน เพื่อที่จะเข้ากับเพื่อนได้
เอ๊ะว่าคืออย่าเล่นกันตามหมอกวานย่าเร็วเร็ว
ไปไปไป
ไปไป
ยิงเลยยิงเลย
ดาว
เกเก แบงแบงแบงตาหน้าตาหน้าตาหน้าตัวนึง
ดาว
เกมเกมด้วยนะ
กลางไรกลางไรกลางไร
นี่วะ
มึงมึงคนไหนน้ำขันนี้
เออไปลาดก่อนว่าไปเนื้อเนื้อไปเอาดก่อนไป
ผมไม่มีตา
กูมีวิธี
วิธีอะไรอ่ะ
วิธีลักขโมย
ดูดูเลยเลยผูกันเลยผูกัน เรียกเลยเรียกเลย เรียกเรียกไปดูด้วยนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ปากกานั้นนะปากกาปากกาดินชอบปากกาดินชอบแค่เต็มเลย โอ้เต็มเลยเต็ม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คนเดียวคนเดียวยกขึ้นมาเนี่ยไปคนเดียวคนเดียวเป้า
เอาเอา
เร็วกูไม่มาเร็ว
คนเดียวเลยไป
ไปไป
เป้า
เลยกันเลยกันเลย
ไปว่าสุดเดิน
ไปไปเดี๋ยวกูเห็นไป
เฮ้ย มันไม่ดี อย่าคิดทำเลย นี่อยู่ในโรงเรียนโดนหักคะแนน แต่ถ้าอยู่ในสังคมโดนจับก็ได้นะครับ
เออพ่อซูมันไม่ดีพ่อซูอย่าคิดคำว่า
เออกูว่ากันกูกลัวกูจับได้
เออ
เออตุ๊ดตุ๊ด
เออ
โอ้ฉะนั้น
อย่าคิดทำเลย
นั่นไปเรียนมาไป
เออไปไปไป
ไป
อ่าไปไปไป ต่างนี้ต่างนี้เป็นต่างนี้ต่างนี้เออ
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิตโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป